จุดไหนที่พี่บอยมีความรู้สึกว่าในระบบการศึกษาเนี่ยสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ดูแล้วมันผิดมาตั้งแต่ต้น
ผิดมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับจริงๆอ่ะผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผิดตั้งแต่ต้นของระบบการศึกษาแบบรากเหง้าเลยนะคือการประเมินคุณครูด้วยเอกสาร
ใช่ครับ อืม
คือมันย้อนแย้งอยู่แล้วครับคุณครูน่ะเรามีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเขาทำยังไงให้เขารู้จักตัวเองด้วยนะทำยังไงให้เขาค้นพบเป้าหมายตัวเองและทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะนั่นน่ะคือหน้าที่ของครูเลยครับที่มันมีอาชีพนี้เหมือนคุณหมอนะครับหมอมีอาชีพนี้ก็เพราะว่าต้องรักษาคนไข้ให้หายขาดคุณครูมีอาชีพนี้ก็เพื่อที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จแต่ประเด็นคือว่าทุกอย่างที่เรากำลังใช้ประเมินคุณครูอยู่ในโรงเรียนครับมันคือเอกสารหมดเลยรู้ไหมครับว่าการที่จะเลื่อนขั้นคุณครูคนหนึ่งอะจาก
ใช่ใช่ครับ
C นี้ขึ้นไป C นี้เติบโตไปเท่านี้นะมันใช้เอกสารเป็นหลักมันแทบจะไม่มีแบบต้องทำให้เด็กประสบความสำเร็จกี่คนกี่เคส success แล้วถึงจะเลื่อนขั้นไม่มีเลยครับมันอยู่ที่ว่าทำผลงานวิทยานิพนธ์นู่นนี่นั่นไปหมดเลยมันผิดตั้งแต่โฟกัสตรงนี้แหละพอโฟกัสปรับความก้าวหน้าคุณครูด้วยเอกสารทุกคนก็จะโฟกัสว่าเราจะทำเอกสารตรงไหนยังไงให้ได้ดีทำยังไงให้ผลงานของเรามีแต่มันหลุดออกจากกรอบที่ว่าทำยังไงให้เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ดีผมว่ามันผิดตั้งแต่ตรงนี้ละ